สวัสดีครับ วันนี้น้องเปิ้ลก็จะขอแนะนำอะไรที่มันเก๋ๆน่ารักน่ารักนะครับ ผมว่า เวลามองมาทุกทีมีความรู้สึกว่ามันโอเคมากเลยฮะ สำหรับกล่องใส่รีโมทนะครับ เอ่อถือว่าเรารีโมทเยอะมากเดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีโมทเครื่องเล่นต่างๆ ยังแถมใส่ไมค์ลอยได้นะ เออผมว่ามัน work มากเลยนะ กันตกกันกลิ้งได้นะครับอ่าเป็นงานพรีเมียมเลยนะฮะ premium grade เลยนะครับ ก็จะเป็นอารมณ์แบบหนังนะครับ หนัง หนังเย็บนะฮะมีสีดำกับสีขาวนะครับอ่านะครับ นี่เราก็ถ่ายบรรยากาศจากที่บ้านผมเองนะครับ ดูความเรียบร้อย เออ รู้สึกว่ามัน มันโอเคนะฮะ เก็บสายเรียบร้อยนะครับ ไม่ดูแล้วมันรกนะฮะ นะครับ ดูบรรยากาศนิดนึง แนะนำนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะฮะสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ กล่องใส่รีโมทนะครับ มีสีดำและสีขาว มีช่องนะครับ มีช่องให้ใส่เยอะแยะเลย นะครับ สบายๆเลยนะครับ ดูดีฮะพรีเมียมเลยดูเข้ากับ บ้านมากนะครับ